ก็ไม่เป็นการเสียเวลา ผมเลือกสีขาวนะครับ
โอเค
โอเค
เอาอันไหนดีเอาอันไหนก็เหมือนกันแหละเนาะใช่ไหม
จริง
ไป
ที่จริงมันมีชื่อคนเดียวแล้วทั้งหมดก๊อปปี้วาง
เออใช่คือเขาอาจจะตั้งใจให้เราอีกคนนั้นอยู่แล้วนะฮะ
อ๋อ Bruh
โอ้
ใครอะ
เฮ้ย หนุ่มแว่น
ออตโต้นะฮะรีวิวสั้นๆนะคนนี้นักเต้น หนุ่มไฟแรงเต้นเก่งมากล็อกท่าคมสุดๆนะฮะแบบบึกบักบึกบักบึกบัก เข้าไปใกล้เขานี่แบบกระเด็นไปไกลได้เลยนะเวลาออตโต้เต้น
กระเด็นไปไกลเลย
ใช่ก็รีวิวสั้นๆก็คือเป็นคนที่มีความตั้งใจมากฮะเต้นเก่งสุดๆนะฮะก็หวังว่าจะตามออตโต้ได้สักวันหนึ่งนะฮะในด้านการเต้นนะ
อ่ะแล้วประสบการณ์ตอนอยู่ A1 กับออโต้เป็นยังไงบ้าง
เอ้ยก็ดีนะฮะเป็นคนที่แลกเปลี่ยนความคิดได้ดีนะฮะพวกเราก็ทำงานกันเป็นทีมสุดยอดมากใช่ไหมฮะคุณอลัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
พี่ต่อเลยแล้วกัน
โอเค
ใครอะ
ทำไมต้องแปลกพี่มิน
มา
มันเห็นแล้วเลยอ่ะ
จริงเหรอไหนอะ
จีซังหรือเปล่า ฮ่าจริงด้วย
โอ้โหเป๊ะเลยเป๊ะเลย
<laughs> มันเห็นจากข้างนอกอะดิ
ครับผม
จีซังก็ รีวิวจีซังนะครับจีซังก็ เป็น น้องที่น่ารักดี
ฮะ
ก็
เอ๊ะ
ไม่รู้อะจีซังมีความแปลกๆมีความแปลกประหลาดเหมือนผมอยู่ก็เลยแบบซิงกันง่าย
ครับ
จริง
ใช่
จริง
ถามว่าแปลกประหลาดแบบไหนลองเล่าดิ
อาจจะแบบอินบทละครเวลาแบบ เขาแบบ เล่นละครคนไหนเช่นอะสมมติจีซังเป็นแบบเบนเทนิสันอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ
อ่า
เวลาไปคุยกับขุนพลเขาก็จะเฮ้ยเควินนายอะทำไมแบบนายทำอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเขาก็จะมาเรียกผมว่าปู่แม็ก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนแรกก็คือพี่มินต้องรีวิวจีซังแต่ตอนนี้เหมือนพี่มินจั่วให้พี่อลัน
จริง ให้มันสับสน
ไม่เราแชร์
ทำไมมันรู้
รีวิวอ๋อ
กันไงเราแชร์
ไม่
อ๋อ
กันเรา
แชร์เราเน้น
อ๋อ
แชร์กัน
การช่วยกันพูด
อ๋อ
yeah
แบบถ้าเทียบกับอโปจะเป็นแบบละคร
ละครแบบละครไทยละครไทยละครคุณธรรมแบบโอ้
คุณธรรมใช่ อ่า
จีซังก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับจีซังจะเป็นแบบการ์ตูน
ใช่ใช่
เน็ตเวิร์กจะแบบ
ใช่
เฮ้ยนายที่นายทำแบบนี้อ่ะมันไม่ดีนะรู้ไหมแบบนี้อันนี้จะเป็นจีซังครับผม
อ่า
ใช่
ก็น่าจะเห็นภาพกันอยู่
ไปต่อ
โอเคสีอะไรดีอ่ะ
นี่ไง ผมเลือกให้คุณเลยฮะ
อ้าวขอบคุณครับแป๊บนึง
อิบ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 พออิบไปเออเยอะเยอะ
นายจะเลือกเขาหรือจะเลือกฉัน
เทียมซีละ
อ้าวไม่เลือกด้วยซ้ำ
หลุดหมดก่อนบร
แล้วมันหลุดจริงเหรอเนี่ย เดี๋ยวผมมั่วๆให้สักอันหนึ่งแล้วกันปิ้ว
โอ้ยหลุดมาแล้วโอ้
โอเคอ่ะ เฮ้ย
คริส
คริส
คริส คุณคริส
ผมได้
เอาเลย
คริสนะครับคุณคริสนะฮะเขาก็แบบมี positive energy ที่แบบดีมากๆเวลาอยู่ด้วยกัน
ครับ
แล้วเขาเป็นคนที่แบบ take care เพื่อนได้แบบดีมากๆมีวันหนึ่งผมไปกินข้าวกับเจอโป ผมแล้วก็มาร์ค แล้วเหมือนอโปเขาแพ้อาหารอะไรสักอย่างมาร์คเขาแบบวิ่งออกไปแล้วก็แบบ
ถึงร้านขายยา
วิ่งตามหาตะเวนหาร้านขายยาแล้วก็ไปซื้อยาแก้แพ้มาให้อโปเลยแบบน่ารักมากๆ
ครับผม ว้า
ถือว่าเป็นคนที่ใส่ใจคนอื่น
ครับผม
yes เห็นแฟนคลับหลายคนเขาแบบใช้คำว่า บอกแบ็กอธิบายมาร์ค
อืม
เป็นคอกี้
เป็น
อุ้ย
<laughs> เฮ้ย
น่ารักมันหมา
น่ารักไง
เออใช่
ครับสุดท้ายนี้ก็วันนี้เราก็ได้มาแถลงแล้วนะครับว่าแต่ละคนเป็นยังไงนะครับ3คนที่ว่ามาก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะรู้จักพวกเรากันมากขึ้นนะครับก็ขอจบการรีวิวของวันนี้เพียงเท่านี้นะครับถ้าข่าวอยู่สวัสดีครับพร้อมกับ